สำหรับคลิปนี้มาบอกเรื่องเล่าของอีหลาหน่อยนะคะพี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะก่อนอื่นก้าวเข้ามาสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเอ่อ FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 ทั่วโลกกันแล้วกันนะคะ มือว่านี่เป็นมือบอกเลยว่าสุดยอดนะคะเป็นมือปล่อยเพลงคู่ครั้งแรกของอีหลาน้อยนะคะตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในหนึ่งวันอยู่เด้อพี่น้องซอยกันดันๆเด้อพี่น้องเด้อนั่นก็คือเพลงหมอดูหมอใจพี่น้องเออ ตาฮักตาแพงนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดนะคะพี่น้องครบรถนะคะพี่น้องคิกุอาโนเนะนะคะอีหลาน้อยร้องเพลงลูกทุ่งเด้อพี่น้องเออบ่แม่นร้องหมอลำนะคะพี่น้องเพราะว่าไปร้องคู่กับน้องไลอัน พี่ไลอันนะคะพี่น้องอายุพี่ไลอันอายุยี่สิบสองปีอีหลาน้อยอายุสิบแปด เป็นตาฮักพี่น้องเอ้ยวัยรุ่นหนุ่มสาวห้องเพลงหยอกกันนะคะพี่น้องตาฮักตาแพงนะคะนั่นคือบทบาทการแสดงนะคะพี่น้องบอกว่าสุดๆอีหลีเขาไปรับชมเลยพี่น้องนะคะเขาไปเบิ้งถล่มไลค์ถล่มแชร์นะคะพี่น้องเออบอกเลยว่าสุดๆเด้อเข้าไปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วเพราะว่าต้องคอมเมนต์เข้าไป เข้าไปเบิ้งดูๆนะคะพี่น้องยอดวิวกำลังรอท่านผู้ชมอยู่ตอนนี้นะคะอย่างหน่อยสนับสนุนอีหลาน้อยเฮ้านะคะเพิ่นลงที่ ช่องของยุ้งข้าวเรคคอร์ดเด้อพี่น้องเด้อนะคะบอกว่าความนาฮักเนี่ยโอ้ยสุดยอดพี่น้องเออใจละลาย <laughs> ใจละลายนะคะพี่น้องเออนี่ถึงบอกว่าสมน้ำสมเนื้อดังเจอดังปังเจอปังนะคะพี่น้อง น้องไลอันเองนะคะพี่น้องก็ยังที่แอปเพนได้ลงคลิปไปแล้วนะคะน้องไลอันเป็นนักร้องสองร้อยสมัยพี่น้อง สองร้อยสมัยมันสิธรรมดาที่พี่น้องนะคะพี่น้อง และแน่นอนที่สุดที่มาของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นอีหลาน้อยหรือน้องไลอัน มาจากครอบครัวครอบครัวที่อ่าบ่ได้สมบูรณ์บ่ได้มีครบนะคะพี่น้อง แต่สามารถมาสร้างเนื้อสร้างตัวใน การเป็นนักร้องนะคะส่วนน้องและแอนก็คือมาเป็นนักร้องลูกทุ่งนะคะส่วนอีหลาน้อยก็คือนักร้องหมอลำนะคะพี่น้องเป็นหมอลำ อีสานนะคะภาคอีสานส่วนน้องไลอันอยู่ภาคกลางนะคะพี่น้องให้บอกว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC บอกว่าแม่ยกเดี๋ยวโอ้ยบอกว่าระเบิดระเบิดแต่ละผู้ละคน ขึ้นแสดงเวทีใดดีบอกเลยว่ามาไล่เป็นหาบพี่น้องเออแทบจะข้อกองแต่ละคนน่ะนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นน้องไลอันหรือว่าอีหลาหน่อยนะคะซึ่งแอดเพนเองก็ติดตามตามติดอีหลาหน่อยมาโดยตลอดก็มักจะลงให้เบิ่งอยู่ตลอดพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลใดๆนะคะพี่น้องเขาสองคนนี้นะคะพี่น้องกวาดรางวัลเรียบนะคะพี่น้องเออต้องบอกว่านี่คือที่มาของเด็กน้อยสองคนนี้และเป็นที่นาสนับสนุนนะคะพี่น้องเนาะตามนั้นนะคะพี่น้องจังไดก็ฝากไป กดไลค์กดแชร์กดอ่าคอมถล่มคอมเมนต์นะคะพี่น้องให้ติดหนึ่งมาแรงนะคะพี่น้องยังรออยู่นะคะนั่นคือเหลืออีกหนึ่งมือเนาะพี่น้องเนาะตามนั่นนะคะส่วนภารกิจของอีหลาหน่อยภารกิจนะคะพี่น้องกะได้ไปน้ำพอน้ำเมได้ไปน้ำบอโจนะคะไปน้ำกันนะคะไปไซบัดนี้ไปเมเจอร์นะคะพี่น้องไปเมเจอร์ก็ไปน้ำพอน้ำแม่ไปเข้าร่วมประชุมน้ำเพิ่นนะคะอีหลาหน่อยเฮาเป็นตาหักตาเพง พออีหลาน้อยถือว่าเป็น เอิ้นว่าเป็นนักแสดงตัวหลักนะคะพี่น้องเอิ้นว่าหลักเออนักแสดงหลักของภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อผู้หนึ่ง นะคะนั่นหมายความว่าและพร้อมกันนี่ก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือผู้ร่วมสร้างเมื่อล่ะพี่น้องก็ไปได้ตัวไปน้ำกันตัวฮับหูน้ำพอเบิด นะคะตรงนี้ต้องบอกว่ายินดีกับอีหลาน้อย ที่ได้ย่างมาถึงตรงนี้ พร้อมกันนี่ก็เป็นครั้งแรกแม่นบ่ล่ะพี่น้องที่ได้ฮ้องเพลงคู่ คู่กับคู่ก็ระดับระดับที่ดังน้ำกัน ดังระดับภาค นะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าสุดยอดนะคะเป็นคนแรกคนเดียวที่ได้ร้องเพลงคู่กับอีหลาน้อยพี่น้องเขาไปฟังเด้อเป็นตาฮักคัก และพร้อมกันนี่ก็ยับมาเป็นดาราอีกบัดนี้พี่น้อง นับมือนับเว้นเด้อพี่น้องเด้อสิลงสู่จอวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละนะคะพี่น้อง และพร้อมกันนี่ผู้ที่มาเจอมาเจอคือป๋าเอกชัยเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับป๋าเอกชัย ป๋าเอกชัยคือผู้ที่เพิ่นโด่งดังเป็นศิลปินดังทางภาคใต้ นะคะและซุมื้อนี้เพิ่นก็ถือว่าเป็น พ่อนะคะเป็นพ่อของภาคใต้เลยเพราะว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงใดๆต่างๆกะล้วนแล้วแต่ เป็นป๋าเอกชัยเป็นผู้ดูแลนะคะพี่น้องสุดยอดเพิ่นเองก็เป็นเจ้าของผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์หลายเรื่องนะคะพี่น้องต้องบอกว่าประสบความสำเร็จทั้งนั้น และที่สำคัญมื้อนี้เพิ่นก็ได้มาพาอีหลาน้อยกับพ่อโจกับสุผู้สุคนนี่ล่ะนะคะผู้ร่วมสร้างพ่อนนท์เอ่อซ้อบีพ่อเอกแม่น้อยนะคะนะคะพาเข้าสู่เมเจอร์นะคะและที่สำคัญพี่น้อง ตอนพบปะกันเพิ่นนี่พี่น้อง ตอนพบปะกับอีหลาน้อยเพิ่นขอกอดอีหลาน้อยแน่โอ้ยพี่น้องเป็นตาฮักคือหยังนี่ดิ นะคะ ซึ่งเพิ่นเองก็ได้เว้ากับอีหลาน้อย เพิ่นบอกว่าอีหลาน้อยเพิ่นบอกคำเดียวสั้นๆพี่น้อง ทนุถนอมตัวเอง ด้วยนะ ทนุถนอมตัวเองให้ดีนะพี่น้องเบิ่งดู คำว่าทนุถนอมตัวเอง นั่นหมายความว่าดูแลเจ้าของ ให้ไปถึง ให้ไปเง่าๆประมาณนั้น ร่วมไปเบิดบ่ว่าจะทุทนุถนอมร่างกายแม่นว่าพี่น้องทนุถนอมจิตใจ ให้รู้ที่มาของเจ้าของร่วมหมดเด้พี่น้องตรงนี้สำคัญเด้ คำว่าทนุถนอมตัวเอง นะคะ ให้เป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ย่าวไปย่าวไปนะคะพี่น้อง อย่าวอกแวกประมาณนั้น ณมื้อนั้นไอ้เพ่นก็ได้ลงคลิปไปแล้วว่าไปพ่อไปเจอหลวงพ่อเสือ หลวงพ่อเสือเพิ่นก็เป็นเกจิผู้หนึ่ง เกจิถ้าเพิ่นเป็นพระผู้ปฏิบัติได้เพิ่นซ่องสอดได้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าอีหลาน้อยอย่าหลุด อย่าหลุดคำว่าอย่าหลุดก็อย่าหลุดในทุกเรื่องบ่ว่าจะเป็นคำเว้าคำจาบนเวทีบ่ว่าจะเป็นการเล่นกับพ่อพ่อแม่แม่ FC กับ FC สู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้องนี่คือสิ่งที่บอกเตือนจากหลวงพ่อเสือ แล้ววันนี้ก็มาได้รับการบอกเตือนจากพ่อเอกชัยด้วย นะคะบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสุขภาพจิตใจนะคะบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆนะคะอีหลาน้อยใหญ่แล้วสิบแปดปีแล้วพี่น้อง ลำดับจัดสรรนะคะทุกอย่างครบถ้วนนะคะได้มาพบมาพ้อป๋าเอกชัยครั้งแรกพี่น้องเบิ่งดู เด็กน้อยคนหนึ่ง จากนอนอยู่ข้างคอกงัวซุมื้อนี้บอกเลยว่า เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศทั่วโลกพี่น้อง ฉะนั้นแล้วการวางตัวทุกสิ่งแนวนะคะพี่น้องซอยกันดูแลเบิ่งแยงลูกสาวแห่งชาตินะคะพี่น้องเนาะน้องไลอันก็คือลูกชายแห่งชาติเด้บ่ได้เว้าถึงเว้าถึงบ่ต้องเว้าถึงเด้พี่น้อง เพิ่นได้ร้องเพลงคู่กันก็คือลูกชายแห่งชาติ แล้วก็มาอีหลาน้อยเฮากับลูกสาวแห่งชาติแม่นว่าพี่น้องนั่นหมายความว่าดังเจอดัง แต่พ่อป๋าเอกชัยเพิ่นก็ได้นำหลานของเพิ่นมานั่นก็คือดังในภาคใต้ก็คือ น้องสิงหา กสิมาตามมาติดๆนะคะพี่น้องเอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่เขามารับชมก็ขอบคุณหลายๆอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่น้องท่านใดที่บ้านกดติดตามเฮงๆปังๆสุผู้สุคนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่นำแหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ